พาสาวๆ top สิบ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลไปใส่ชุดฮันบกของเกาหลีก็มีรถตู้นะคะ
นี้เรา
จากโรงพยาบาลนานะไปรับสาวๆถึงที่สาวๆค่อนข้างตื่นเต้นมากเลยค่ะ
นี้
เพราะว่าจะมีโอกาสได้ใส่ชุดฮันบก ก็จะมีไกด์คอยให้ความรู้กับสาวๆด้วยค่ะมาถึงร้านเช่าชุดฮันบกนะคะ
ค่ะ
สาวๆก็เตรียมตัวเลือกชุดกันค่ะ ชุดฮันบกนะคะ
ค่ะ
เยอะมากสาวๆบางคนก็คือเลือกไม่ได้เลยค่ะสาวๆมิสแกรนด์บางคนก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่จะได้ใส่ตื่นเต้นแล้วก็เลือกไม่ถูกเลยค่ะว่าจะเอาชุดไหนดีเรียนะคะ
ค่ะ ค่อนข้าง น้องมา
ก็ใส่ชุดเสร็จแล้วจะบอกว่าสวยมากเป็นน้อง
มาก็จะ
ซี เจ นะคะ เลือกเป็นชุดสีฟ้าอื่นก็ตามมาติดๆค่ะนี้นะคะ
สาวคน ตอน
น้องลาเชลก็อยู่ในขั้นตอนแต่งหน้าทำผมเพิ่มค่ะมารอดู
เดี๋ยว
อี พี ต่อไปนะคะ ว่าสาวๆจะไปถ่ายรูปกับชุดฮันบกที่ไหน